แม่
ลูกชายนะครับ
แล้วเสียงมีนาสิกขึ้นจมูก
แม่พัด เดี๋ยวเตรียมตัวเลย
แม่พัดเตรียมตัวแล้ว
แม่
ไรอันไรอันมาแล้ว
พัดต้องกล่าวรายงาน
ไรอันมาแล้วไรอันมาแล้ว เพลงแม่พัด ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนนะคะ ไหนบอกเสียงไม่ดี
เล่นมาหลายชั่วโมงนะ
เสียงฮอตนะเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์นะคะขอบคุณนะคะ
ภูเก็ต นึกก็นั่งหลับ
ภูเก็ตร้องเพลงอะไรไปเมื่อกี้
โอ้โหหลายเพลงมาก
หลายเพลงแม่ใช่ไหม
ได้รับรางวัลเยอะ
เต็มกระสอบเลย
<laughs>
ให้
แต่ป้อมเป็นไงบ้างครับ
ที่แม่ลินที่หิ้วมา
หลับไหมวันนี้
ให้กูเกตยัง
ไม่หลับนะ แม่ป้อมวันนี้
มีของภูเก็ตด้วยเหรอ
แม่ป้อมเราน้อยสู้เต็มที่
ไม่แล้วของ แม่อ้อยล่ะ
เต็มใจมาพอมาจากไหนพอ
ของแม่อ้อยไว้ในกระเป๋าวะเขากลับบ้านเหรอ
ตลาด โอ้โห
ของแม่อ้อยไปนู่นเหรอ
ภูเก็ตของแม่อ้อยไปกับภูเก็ตป่ะ
แน่นอนจริงๆนี่มาด้วยใจรัก
พรุ่งนี้เขาไปอยู่นะแม่อ้อยไปอยู่นะ
แน่นอน แม่อัง
โอ้ย
คะ
เสียงสั่นมากนะคะ
มาจากไหนครับ
มาจากสุพรรณบุรี
มาจากสุพรรณ
ไปหาเวทพจน์มาเลยครับ
ใช่
เขาถ่ายรูปกันอยู่ข้างนอกนะคะโอ้มองไม่เห็นกระจกมันเป็นไงไอกระจกเป็นไอ
เมื่อกี้เวทพจน์ร้องเอง พอ มีอะไรจะกล่าวไหมขึ้นมา
กำลังจะมานะคะอ่ะถ่ายไป
รอลูกกันมาพูดไปเรื่อยๆครับ
แล้วป้าเสียงเพราะขนาดเป็นหวัดนะโอ้ย
ก็ใช่ มาพูดกันเองหน่อยครับ
ดีงามนะคะ
ไม่รู้จะพูดอะไรพูดไปเรื่อย
เรื่อย
พูดไปเรื่อย พี่ไฝมีอะไรไหมพี่ไฝ
เต็มคาราเบล
อันนี้สมาชิกใหม่เรานะคณะกรรมการเลือกตั้งประจำจังหวัดทั้งสองคนเลย
เสื้อน้ำเงินใครพ่อใหญ่นะคะ
สวัสดีค่ะ
พ่อใหญ่เป็นแฟนของแม่มนนะคะ
วันนี้มาต้อนรับอยู่นครนายก เจ้าของพื้นที่วันนี้
และร้อง4 โมง
เหลือเวลาอีก 1 นาที
อีก 1 นาที
4 โมง
ยังถ่ายไม่ครบ ถ่ายรูปกับน้องโบอยู่จ้ะ ไม่ลืมหรอก ผู้จัดการถ่ายรูปอยู่จ้ะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะแป๊บหนึ่ง
ชอบทอดปลา
แม่ค้ากาแฟ
อะไรนะปลา สลิดอะ ดึกดำบรรพ์แล้วเนาะ
เอาเอสเปรสโซ่เย็นมาหนึ่งแก้ว
แล้วเด็กก็กินไง
สั่งทั้งไหม เอสเปรสโซ่คิดเงินกับแม่เอ
คิดไงกับแม่เอ
เธอหวานไหมเอสเปรสโซ่เธอหวานไหม
คุณต้นร้องบ้างสิคะคุณต้นร้องไป
พี่ต่ายเธอได้หวานไหม
หวานธรรมดา
แล้วค่ะคุณต้นร้องไปหลายเพลงแล้วค่ะ
เธอจะไปเติมอ่ะ
ก่อนหน้านี้ร้องกันเกือบทุกคนนะคะ
แม่ป้อม เอาอะไรเอสเปรสโซ่หรืออะไร
ร้องกันเกือบทุกคนร้องกันหมดแล้ว
ทานแล้วเหรอ
สักเพลงไหมคะ
วันนี้มาในเสื้อยีนนะจ๊ะ เกงยีนเสื้อยีนนะคะ
อีกสักแก้วไหม อีกสักแก้ว
มาแล้วมาแล้ว
พอนะหรือนอนไม่หลับเนาะ
เดี๋ยวให้ดูด้านหลัง
พี่ผลเอาอะไร
พี่ผลทานแล้วค่ะ
เจ๊สวัสดีค่ะ
คุณนอนหมด
มาแล้วครับเวลาที่เรารอคอย
เจ๊เจ๊ขึ้นเวทีเลยค่ะ เวลาที่เขารอคอยเจ๊เจ๊ขึ้นเวทีเลยค่ะ
เจ๊เจ๊ยังไม่ได้ขึ้นเวทีไง
มอบให้แม่พัดนครสวรรค์ ดำเนินการต่อไป
ไรอันมาแล้วอ่ะ จะยกกล้องให้สูงหน่อย จะได้เห็นอ่ะ
ข้าวต้มมัดมา
ชาข้าวต้มมัดอีกแล้ว
ไร อันเจ้าของเสียงมีเสน่ห์ รูปทรงหน้าตาก็เก๋ ยิ่งเท่เมื่อน้องทำท่า
คุณโบสวัสดีค่ะ
หัวใจคนฟัง สุขใจได้ยินทุกครา ไรอันขับผ่านเสียงมาชุ่มชื่นอุราคนฟังทุกคน
ฮัลโหล เออที่บ้านมีคนอยู่แล้วพี่เรียกให้นะ
เฮ้ยเพิ่งเคยเจอครั้งแรกอ่ะ
จ้า